ดู Christmas market ซะหน่อยนะคะทุกคน แต่มันก็ใหญ่ประมาณนึงนะคะทุกคน
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ <laughs> นก วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็คือไม่มีเรียน ก็เลยคิดว่าจะพาทุกคนนะคะ ไปดู Christmas market ซะหน่อยนะคะทุกคน จริงๆที่ Newcastle เขาจัด Christmas market มาตั้งแต่แบบว่าเดือนประมาณกลางเดือน November แล้วนะคะ แต่ว่าเล่ยังไม่มีโอกาสพาทุกคนไปดู ก็ไปดูกันนะคะว่า Christmas market ที่ประเทศอังกฤษเขาขายอะไรบ้าง แต่ว่าเล่ก็แอบอาจจะยังอาจจะไม่ได้ซื้อของมาชิมอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่ามันก็แอบมีความแพงเล็กน้อย ถ้าเทียบกับการทำกับข้าวกินเองนะคะ แต่ก็ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ที่เมือง Newcastle นะคะ Christmas market ก็จะจัดอยู่แถวแถว Eldon Square นะคะ ก็คือมันจะเป็นเหมือน shopping mall ที่ชื่อว่า Eldon Square แล้วก็จะมีแบบว่าถนนตัดผ่านแถวๆนั้นนะคะ ก็คือเขาก็จะตั้งพวกร้านค้าอะไรอย่างนี้ที่ตรงถนนนั้นนะคะ เขามีเว็บไซต์ด้วยนะ เดี๋ยวเล่แปะเว็บไซต์ไว้ให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ก็คือเขาก็จะบอกแหละว่าที่ Christmas market มีอะไรบ้างให้เราแบบว่าเหมือน plan ไปก่อนว่าเราจะกินอะไรหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ได้ใหญ่นะคะทุกคน ไม่ได้ใหญ่แบบอลังการ เล่คิดว่ามันอาจจะไม่ได้อลังการเท่าเอดินบะระหรือว่าลอนดอนอะไรอย่างนี้ แต่มันก็ใหญ่ประมาณนึงนะคะทุกคน อันนี้คือจะเป็นการที่เล่พาไปตอนเช้านะคะ ถ้าไปตอนกลางคืนมันก็จะได้ไวบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง แต่เล่คิดว่าไปตอนกลางคืน <laughs> เล่อาจจะไม่สามารถกล้ายกกล้องขึ้นมาถ่ายก็เลยไปตอนเช้าแทนนะคะ ตอนนี้เล่ก็กำลังเดินผ่านเอ่ออารมณ์เหมือนไชน่าทาวน์นะคะทุกคน แต่ว่าไชน่าทาวน์ที่นี่ก็จะไม่ได้เหมือนที่ไทยที่แบบว่ามีความ เดี๋ยวขอขออนุญาตเปลี่ยนใจไปทางนี้ดีกว่า ไชน่าทาวน์ที่นี่เขาจะไม่ได้มีความแบบตั้งร้านค้าริมถนนนะคะ จะเป็นร้านแบบเป็นร้านอาหารจริงจังตามตึกเลยนะคะทุกคน แต่ว่าที่ Newcastle นะคะ มีซูเปอร์เอเชียเยอะมากที่เล่คิดว่าประมาณห้าซูเปอร์เอเชียเลยอะ อันนี้แค่แบบเป็นนับแค่ซูเปอร์ที่เล่เคยไปนะคะ ในเมืองด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นนอกเมืองมันอาจจะมีเยอะกว่านี้อีกก็ได้ นี่นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเหมือนกระท่อมที่เป็น Santa Story เหมือนแบบจัดกิจกรรมให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ให้ขายตัวตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นเหมือนการเล่าเรื่องแบบซานต้าใดๆ ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ ก็คือต้องจองตั๋วเข้าไป แล้วก็มีเหมือนกิจกรรมให้เด็กๆ เป็น Elf School something นะคะทุกคน
His name is Kevin, and you all shout, Kevin!
มาหมุนอันนี้นะคะ วันธรรมดาก็จะราคา สี่ ปอนด์ แต่ว่าถ้าเป็นวันแบบเนี้ย ก็จะประมาณ ห้า ปอนด์แบบเสาร์อาทิตย์ โอ้ยน่ากินมากเลย ก็จะมีตรงนี้ที่แบบว่าให้ปิ้งมัชเมลโล่
We're gonna go and see the reindeer show
น้องนกพิราบที่นี่คือไม่กลัวคนเหมือนไทยเป๊ะ งงมากสายพันธุ์นี้มันอย่างไร จะเป็นแบบซื้อมัชเมลโล่เข้าไปแล้วก็ไปปิ้งนะคะ อันละสี่ปอนด์ น่ารักมากเลย ก็จะมี mac and cheese แล้วก็มีอะไรอะเบอร์เกอร์ มี duck ด้วยอะอะไรสักอย่าง wrap โอ้ว้าว ดู Asian นะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ hot chocolate และ mulled wine เป็นไวน์ที่แบบใส่ spice ความเป็นคริสต์มาสลงไป ตรงนี้ก็คือจะเป็น Eldon Square ที่ทุกคนเห็นนะคะ ข้างหลังเป็น Eldon Square หมดเลย วันนี้อากาศดีมาก คนก็เลยออกมาเดินกันเยอะนะคะ อุณหภูมิแค่ประมาณแบบหลักสิบ ปกติมันแบบลบ <laughs> ติดลบหรือไม่ก็หลักเลขตัวเดียวนะคะทุกคน ที่เล่ชอบมากเลยคือร้านนี้ทุกคน คือเขาแบบขายต้นคริสต์มาสแบบคริสต์มาสต้นสนแท้อะน่ารักอะแต่คือถ้าเล่เอาไปห่อคือตอนขากลับกลับไทยจะร้องไห้นะ เพราะว่ามันจะแบบเอออยากเอากลับด้วย ก็เลยไม่ซื้อนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็คือเขาทำเอาอิกลูแบบมาวางไว้ รอบๆแล้วก็ให้คนแบบจองเพื่อเข้าไปนั่งแบบว่าคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะ น่ารักมากๆ เรามาถึงที่ถนนสุดท้ายนะคะของ Christmas market ที่นี่ เหมือนจะเป็นเบียร์ ไอ้เต้า น่ารักค่ะ อ๋อ มีมาไว ชูโรสนะคะทุกคน อ๋อ สุดแล้ว โอเค มีแค่นี้ ก็มีร้านนี้ที่แบบอลังการมากๆ เป็นร้านขายฮอทดอกนะคะ แต่คือแบบเขาเอาแบบ figure เหรอ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย แบบ เกี่ยวกับที่เล่าเกี่ยวกับการกำเนิดพระเยซูมาตั้งอ่ะ มีการประดับไฟแบบสุดยาวนู่นฝั่งนู้นเลยนะคะ ตอนกลางคืนก็จะสวยมาก ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ที่แบบพาไปเดินดูอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเล่ต้องไปซื้อของเข้าห้องและไปหาช้อปปิ้งไปตลาดแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย